ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
นี่เป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเลยข้ากับเขาเป็นดั่งสมาชิกในครอบครัวตอนที่ข้าเอาชนะท่านอาจารย์ได้จึงรู้ว่าเขาเป็นสายเลือดตระกูลเทพอมตะทว่ายามนั้นเขาสูญเสียความทรงจำด้วยการพบเจอความทุกข์ตรมที่ไม่อาจข้ามผ่านได้ก่อให้เกิดการตายหลายครั้งหลายหนจนท้ายที่สุดเขาได้ข้ามผ่านมันมาพร้อมกับที่ได้ความทรงจำกลับคืนเฉินเซี่ยงกล่าวจริงสิเขายังมีพี่ชายฝาแฝดที่เหมือนกันกับเขาทุกกระเบียดนิ้ว คู่แฝดทำนายชะตาสวรรค์ ในตระกูลเทพตมตะมีเพียงคู่เดียวเท่านั้นโชคดีจริงๆที่เขายังมีชีวิตอยู่ อูจือถอนหายใจยาวสีหน้าของเขาดูผ่อนคลาย อาวุโสอูท่านเองก็เป็นตระกูลเทพอมตะสินะ ข้ารู้เรื่องตระกูลเทพตมตะมาพอสมควร ยิ่งไปกว่านั้นข้ามาจากดินแดนอันไกลโพ้นเพื่อช่วยเหลือท่านอาจารย์และท่านอาจารย์ลุงของข้าในการค้นหาและรวบรวมสมาชิกในตระกูลเฉินเซี่ยงกล่าว มันคือเรื่องที่เป็นไปไม่ได้จะเป็นการดีกว่าหากว่าตระกูลเทพอมตะแยกตัวไปตามสถานที่ต่างๆด้วยเหตุผลประการใดท่านอาจารย์คงได้บอกเล่ากับเจ้าแล้ว เจ้าเองสมควรเข้าใจได้ดีว่าถ้าพวกเราอยู่รวมกันจะมีผลพวงใดตามมาอูจือกล่าว หากว่าตระกูลเทพอมตะรวมตัวกันอีกครั้งแน่นอนว่าจะต้องถูกตามล่าและกวาดล้าง ทันใดนั้นเย่เอ๋อได้ปรากฏตัวออกมาจากแหวนมิตินางกล่าวถามขึ้นด้วยน้ำเสียงดังลั่นท่านอาวุโสท่านย่าของข้ายังมีชีวิตอยู่หรือไม่ เมื่อได้เห็นแมวสีขาวมีปีกอูจือพลันตกตะลึงระคนไปกับความยินดีเจ้าคือเย่เอ๋อใช่หรือไม่ ท่านย่าของเจ้ามักจะพูดถึงเจ้าอยู่บ่อยๆนางคิดว่าจะไม่ได้พบเจอเจ้าอีกแล้วเจ้าหายตัวไปนานแสนนานจนทำให้นางเป็นห่วงอย่างที่สุด ข้ามาก่อนท่านย่าของข้าเป็นอย่างไรบ้าง เย่เอ๋อกระสันที่จะได้รับคำตอบ นางเป็นห่วงถึงความปลอดภัยของท่านย่าอย่างที่สุด นางอยู่ที่ตระกูลเทพอสูรเดือนดาราแต่ข้าไม่รู้ว่านางจะสามารถฟื้นคืนอีกครั้งได้หรือไม่อูจือกล่าวอย่างลำบากใจ สายเลือดอมตะในร่างกายของนางถูกสกัดออกแต่พวกเราได้พยายามอย่างหนักในหลายๆวิธีการอย่างเช่นการถ่ายเทสายเลือดอมตะเข้าสู่ร่างกายของนางแต่มันก็ไม่สามารถฟื้นฟูได้ตอนนี้ท่านปู่ของเจ้าได้ใช้ทักษะลับแห่งตระกูลเทพอสูรเดือนดาราผนึกนางเอาไว้ในข่ายพลังยุติการเพื่อไม่ให้นางผ่านช่วงเวลาที่จะทำให้นางดับสูญไปชั่วนิรันดร์ อูจือกล่าวเรื่องนี้ด้วยความหนักใจเพราะท่านย่าของเย่เอ๋อเป็นอาวุโสระดับสูงของตระกูลเทพตมตะ เย่เอ๋อเศร้าใจอย่างยิ่งขณะนี้ท่านย่าของนางกลับมีสภาพการอันเลวร้าย เฉินเซี่ยงเจ้าน่าจะช่วยท่านย่าได้เย่เอ๋อกล่าวขึ้นอันเนื่องมาจากเฉินเซี่ยงเป็นเทพเม็ดยาที่เก่งกาจด้วยวิธีการปรุงยาที่สามารถฉีกกฎเกณฑ์ต่างๆได้ก็ทำให้นางฝากความหวังไว้ที่เขา ข้าจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อช่วยท่านย่าของเจ้าอย่าได้กังวลใจเมื่อครู่อาวุโสอูกล่าวว่านางถูกผนึกไว้ในข่ายพลังยุติการย่อมหมายความว่าสถานการณ์ของนางยังมั่นคงอยู่เฉินเซี่ยงกล่าวพลางลูบหัวของเย่เอ๋อเพื่อปลอบประโลม ในยามนี้อูจือตัดความหวาดระแวงที่มีต่อเฉินเซี่ยงไปแล้วเขาได้เห็นความผูกพันระหว่างเย่เอ๋อกับเฉินเซี่ยงทำให้ตระหนักได้ว่าเฉินเซี่ยงจะเป็นผู้ที่เย่เอ๋อสามารถพึ่งพาได้ จริงสิท่านอาวุโสรีบบอกเงื่อนไขในการเข้าร่วมของท่านมา เฉินเซี่ยงกล่าว ตอนนี้พวกเราถือเป็นคนกันเองอูจือกล่าวอ้ำอึ้งดูเหมือนยากจะตัดสินใจได้ ท่านเอ่ยออกมาได้ตามต้องการเพราะหลังจากที่ท่านได้เข้าร่วมบอกเลยว่าเรามีเรื่องมากมายที่ต้องให้ท่านช่วยเหลือเฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้ม ตกตกลงเจ้าต้องมอบเม็ดยามหาเทพผสานกระดูกให้ข้าปีละสามสิบเม็ด อูจือกล่าว ปัดโทษมันไม่ได้เป็นปัญหาเลย เฉินเซี่ยงตอบรับทันทีด้วยเงื่อนไขที่ว่ามานั้นหาได้เป็นสิ่งใดสำหรับเขา นี่เจ้ายอมรับเงื่อนไขง่ายๆแบบนี้เองหรือหรือข้าร้องขอในสิ่งที่น้อยเกินไป อูจือประหลาดใจแต่แล้วเขาก็หัวเราะขึ้นแม้เขาจะเป็นปรมาจารย์ทำนายชะตาสวรรค์แต่เขาก็ขาดแคลนเม็ดยามาแต่ไหนแต่ไรจะนับประสาอะไรกับตอนนี้ที่ตระกูลเทพตมตัดถูกกวาดล้าง เฉินเซี่ยงเจ้าต้องการสร้างขุมกำลังด้วยเป้าหมายอันใด เพื่อง่ายต่อการรวบรวมสมุนไพรงั้นหรือ หรือยังมีเป้าหมายอื่นๆอูจือค่อนข้างสงสัยเขารู้ดีว่าเฉินเซี่ยงเพิ่งทำลายล้างนิกายดาราสวรรค์นิรันดรไปหมาดๆเป้าหมายหลักๆเป็นบรรดาขุมกำลังใหญ่แห่งอาณาจักรเทพกฎเกณฑ์ดารา เพราะข้าเป็นเทพเม็ดยาที่มักจะต้องซื้อขายสมุนไพรหรือเม็ดยาทว่ามันถูกจำกัดโดยขุมกำลังใหญ่เหล่านี้ทำให้ข้าต้องลอบซื้อขายแลกเปลี่ยนอย่างลับๆเฉินเซี่ยงกล่าวข้าสามารถปรุงเม็ดระดับสูงๆได้และเพื่อที่จะรวบรวมสมุนไพรต่างๆข้าจำเป็นต้องแลกเปลี่ยนด้วยเม็ดยาแต่ถ้าถูกค้นพบเรื่องเหล่านี้จะส่งผลให้ผู้คุมกฎตามรังควาน ยิ่งไปกว่านั้นข้ายังมีเป้าหมายอื่นนั่นคือการช่วยเหลือเวอร์และพวกของท่านอาจารย์ข้าข้าจะต้องทำให้พวกเขาไม่ถูกตามล่าอีกต่อไป ไอ้พวกบ้าคลั่งที่สอดแสวงหาวิถีแห่งชีวิตนิรันดร์ในครั้งอดีตพวกมันได้กระทำการชั่วช้าซึ่งเป็นการละเมิดกฎแห่งอาณาจักรเทพเกณฑ์ดาราแต่พวกมันที่มีอำนาจควบคุมกฎอยู่ในมือแน่นอนว่าคงไม่ลงโทษตัวเองดังนั้นข้าจะต้องลงโทษพวกมัน อูจือได้ยินจึงพยักหน้าตามเรื่อยๆเขาค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวของเฉินเซี่ยงเพราะเฉินเซี่ยงเอาชนะใจของไต้ตงกงอันเป็นผู้เชี่ยวชาญขั้นพลังในจุดสูงสุด อีกทั้งยังมีคนอื่นๆที่เข้าร่วมในจำนวนไม่น้อย ดังนั้นขุมกำลังของเฉินเซี่ยงย่อมมีความแข็งแกร่ง อีกทั้งเฉินเซี่ยงยังเป็นเทพเม็ดยาที่เก่งกาจตราบใดที่เขาสามารถปรุงเม็ดยาผสานกระดูกได้เพียงพอต่อความต้องการเพียงไม่นานพวกเขาจะสามารถก่อตั้งนิกายที่ทรงอำนาจขึ้นมาได้ ท่านปู่อูตอนนี้ตระกูลแมวเทพกับตระกูลเทพอสูรเดือนดารามีสถานการณ์อย่างไรบ้าง เย่เอ๋อถามขึ้น ค่อนค่อนข้างเรียบร้อยดีปีศาจดาราพ่อของเจ้าคอยสร้างความปั่นป่วนให้แก่ดาวเคราะห์ต่างๆเป็นระยะระยะ อูจือกล่าวพลางลูบหัวเย่เอ๋อก่อนจะอุ้มขึ้นเกาะหลังของเขา ท่านอาวุโสนับตั้งแต่นี้ไปท่านเป็นผู้อาวุโสของขุมกำลังเรา เมื่อเราบทขยี้นิกายหุบเขานิรันดร์บรรพกาลได้พวกเราจะหารือเรื่องของชื่อนิกายกันภายหลังเฉินเซี่ยงกล่าว อูจือพยักหน้าการเข้าร่วมขุมกำลังที่สามารถไว้วางใจได้เป็นเรื่องที่เขาต้องการมาโดยตลอดแต่ไม่เคยมีขุมกำลังใดที่เหมาะสมสำหรับเขาเลยทว่าขุมกำลังของเฉินเซี่ยงเพิ่งจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างกลับทำให้เขาเชื่อมั่นพร้อมมองเห็นอนาคตที่สดใสได้ในยามนี้จิตใจของเขาได้ถูกจุดประกายแห่งความหวังขึ้นมาแล้ว ขุมกำลังจากดาวเคราะห์อื่นๆแข็งแกร่งแค่ไหน หากอีกสามตระกูลเทพที่เหลือร่วมมือกันจะบดขยี้พวกมันไม่ได้เชียวหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถามเขาประเมินความแข็งแกร่งของนิกายหุบเขานิรันดร์บรรพกาลก็คิดว่าขุมกำลังใหญ่แห่งดาวเคราะห์ดวงอื่นสมควรมีพลังใกล้เคียงกัน อูจือส่ายหัวช้าๆในเขตแดนของอาณาจักรเทพเกณฑ์ดารามีดาวเคราะห์ระดับสวรรค์ทั้งหมดสิบสองดวงหนึ่งในนั้นเป็นดาวที่ไม่มีฝ่ายใดปกครองจึงมีเพียงสิบเอ็ด สำหรับนิกายหุบเขานิรันดร์บรรพกาลจัดว่าอ่อนแอที่สุดเป็นเพราะนิกายหุบเขานิรันดร์บรรพกาลได้มีความสัมพันธ์อันดีต่อฝ่ายอื่นๆทำให้ตอนนี้ยังไม่มีผลกระทบอะไรมากนัก ยิ่งไปกว่านั้นไต้ตงกงถือเป็นรุ่นเยาว์กว่าใครในบรรดาผู้มีอำนาจแห่งดาวเคราะห์สิบดวงล้วนเป็นรุ่นอาวุโสในยุคก่อนหวนไปในครั้งที่มันกวาดล้างตระกูลเทพตมตะไต้ตงกงไม่ได้เข้าร่วมกับพวกมันทำให้เขาดูแปลกแยกจนเป็นเหตุให้กลุ่มเทพเม็ดยาและกลุ่มอาวุโสไม่พอใจ อย่างไรก็ตามไต้ตงกงกลับมีความรู้สึกผิดต่อข้าโดยที่ครั้งนั้นเขาไม่ได้ทำสิ่งใดเพื่อช่วยเหลือตระกูลเทพตมตะ อูจือถอนหายใจแท้จริงข้าไม่คิดตำหนิเขาเลยแม้แต่น้อยหากเขาช่วยเหลือตระกูลเทพตมตะนิกายหุบเขานิรันดร์บรรพกาลจะต้องพังพินาศต่อให้เขาจะยื่นมือเข้าช่วยพวกเราแต่ก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงสิ่งใดได้เพราะครั้งนั้นขุมกำลังแห่งดวงดาวทั้งสิบบุกจู่โจมอย่างกระทันหันพวกเราล่มสลายลงอย่างรวดเร็วกระทั่งตระกูลเทพยังไม่ทันได้ตั้งตัว เย่เอ๋อกล่าวขุมกำลังสิบดาวเคราะห์ร่วมมือกันทำให้สามตระกูลเทพที่เหลือไม่อาจต่อกรได้ยิ่งไปกว่านั้นการที่ต้องอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆเมื่อนานปีย่อมส่งผลให้อำนาจความแข็งแกร่งของตระกูลเทพอีกสามลดลง ดังนั้นคนของตระกูลเทพอีกสามจึงไม่กล้าปรากฏตัวโดยเฉพาะสายเลือดแห่งตระกูลเทพล้วนมีลักษณะพิเศษที่สามารถสังเกตได้ชัดเจนถ้าถูกค้นพบย่อมมีการปิดล้อมในทันทีอูจือกล่าวไอ้พวกต่ำช้าต่อให้พวกมันค้นหาวิถีแห่งชีวิตนิรันดร์ได้แต่ไม่ช้าก็เร็วพวกมันจะต้องถูกฆ่าตาย เย่เอ๋อและอูจือต่างคิดว่าสามตระกูลเทพที่เหลืออยู่จะต้องอ่อนแอลงจึงเป็นเรื่องยากที่จะพลิกฟื้นอำนาจของตระกูลได้ อีกทั้งขุมกำลังสิบดาวสวรรค์นั้นแข็งแกร่งอย่างยิ่ง พวกมันแข็งแกร่งขนาดนั้นเลย เฉินเซี่ยงถามขึ้นเพราะเขาไม่อาจรับรู้ได้เลยว่าขุมกำลังสิบดาวสวรรค์แข็งแกร่งอย่างไร พวกมันแข็งแกร่งมากเจ้าต้องเข้าใจก่อนว่าเดิมทีนิกายหุบเขานิรันดร์บรรพกาลมีเทวจักรพันดิขั้นสูงสุดเพียงสามคนอย่างไรก็ตามในบรรดาขุมกำลังสิบดาวสวรรค์ขุมกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดมีมากกว่าสามสิบคนถ้านับรวมกับขุมกำลังขนาดกลางและเล็กในดาวเคราะห์ที่มันปกครองคงจะเป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์ สองศูนย์ศูนย์ คน แต่ดาวสวรรค์รันบรรพกาลนั้นสามารถนับจำนวนได้ด้วยฝ่ามือข้างเดียวอูจือกล่าว ทีนี้เจ้ารู้ชัดแล้วสินะว่าขุมกำลังสิบดาวสวรรค์เมื่อร่วมมือกันจะแข็งแกร่งแค่ไหน ข้าคิดว่ามันจะต้องมีเทวะจักรพรรดิขั้นสูงสุดมากกว่า หนึ่งพัน คน เย่เอ๋อกล่าว เทวจักรพรรดิขั้นสูงสุดมีจำนวนมากขนาดนั้นเลย เฉินเซี่ยงตื่นตะลึง ประชากรในดาวเคราะห์ชั้นสวรรค์แต่ละดวงมีเป็นหลายร้อยล้านคนทว่ายังมีผู้ที่มาจากดาวเคราะห์ชั้นพิภพหรือดาวเคราะห์เบื้องต้นที่อยู่ละแวกใกล้เคียงด้วยจำนวนดาวเคราะห์ที่มีมาก เมื่อผ่านไปหลายปีย่อมถือเป็นเรื่องปกติหากจะมีเทวะจักรพรรดิขั้นสูงสุดกว่าสองร้อยคน อูจือกล่าวในเขตแดนแห่งอาณาจักรเทพเกณฑ์ดารามีดาวเคราะห์จำนวนมากประชากรมีจำนวนเป็นหมื่นล้านการมีเทวะจักรพรรดิขั้นสูงสุดกว่า หนึ่งพัน นั้นยังถือว่าน้อยไปด้วยซ้ำเฉินเซี่ยงยกมือเกาหัวพร้อมเอ่ยอย่างฉงนแล้วไงดาวสวรรค์นิรันดร์บรรพกาลถึงมีเทวะจักรพรรดิสูงสุดน้อยคน อูจือกล่าวมันเกี่ยวข้องกับนิกายหุบเขานิรันดร์บรรพกาลโดยตรงเพราะกลุ่มเทพเม็ดยามีความเห็นแก่ตัว มันจึงควบคุมจำนวนเม็ดยาเอาไว้ที่สำคัญมันจำกัดไว้อย่างเข้มงวดมันกีดกันไม่ให้ขุมกำลังกลางหรือเล็กมีธุรกิจเม็ดยาขนาดใหญ่ ส่วนเม็ดยาที่มันปรุงขึ้นมาก็เก็บไว้สนับสนุนสาวกอดั้งเดิมที่ส่วนมากเป็นดั่งฝูงสุกรพวกมันเกียจคร้านและไร้ความสามารถต่อให้มีทรัพยากรครบครันมันก็ไม่อาจทะลวงระดับได้ สิ่งที่น่ารันทดเป็นบรรดาสาวกอหุบเขานิรันดร์บรรพกาลจากฝ่ายนอกพวกเขาล้วนเป็นสาวกที่แข็งแกร่งและโดดเด่นแต่กลับถูกใช้งานเยี่ยยงทาสพวกเขายินยอมทำตามภารกิจเสี่ยงอันตรายสารพัดไม่ว่าจะเป็นตามหาสมุนไพรหรือฆ่าอสูรร้ายมีสาวกที่ต้องจบชีวิตลงในจำนวนนับไม่ถ้วนทำให้ผู้เชี่ยวชาญหลายคนไม่ต้องการจมปลักอยู่กับนิกายจึงแยกย้ายไปตามดาวเคราะห์ดวงอื่นๆเย่เอ๋อกล่าวสำหรับการทะลวงระดับขั้นเทวจักรพรรดิสูงสุดความยากจะอยู่ที่การควบแน่นขั้นกระดูก ซึ่งดาวสวรรค์รันบรรพกาลมีการจำกัดเม็ดยาผสานกระดูกอย่างเข้มงวดส่วนกลุ่มเทพเม็ดยาก็หยิบยื่นให้แค่เพียงพวกสาวก็ดั้งเดิมที่ไร้ประโยชน์หากว่าพวกมันมอบให้สาวกอย่างเถิงหยงและจิงเจ๋อป่านนี้พวกเขาคงได้เป็นเทวจักรพรรดิสูงสุดไปแล้ว เฉินเซี่ยงหัวเราะขึ้นในอนาคตมันจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ก่อนอื่นต้องกำจัดกลุ่มสวะแห่งนิกายหุบเขานิรันดร์บรรพกาลให้ได้เสียก่อน อูจือรู้สึกว่าพวกเขาได้พูดคุยกันมานานพอแล้วซึ่งฮังเจียนเทียนและไต้ตงกงยังคงรอคอยพวกเขาอยู่ด้านนอก เมื่อได้เห็นเฉินเซี่ยงเดินกลับออกมาไต้ตงกงจึงกล่าวถามขึ้นอย่างเร่งรีบเป็นอย่างไรบ้าง เฉินเซี่ยงพยักหน้าพร้อมกล่าวยิ้มยิ้มจากนี้ไปเขาเป็นอาวุโสอู ฮังเจียนเทียนกล่าวพร้อมหัวเราะอาวุโสอูยินดีต้อนรับเข้าสู่ขุมกำลังของพวกเราข้าคืออาวุโสหวัง เฉินเซี่ยงนึกขึ้นได้ว่าตนเองยังไม่เคยได้ตกลงกับฮังเจียนเทียนอย่างเป็นทางการแต่มันก็เหมาะสมแล้วที่ฮังเจียนเทียนจะเป็นผู้อาวุโสในนิกาย ดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงไม่ทักท้วงถ้อยคำของเขา เจ้าน่าจะเป็นรุ่นเยาว์ของข้านึกไม่ถึงว่าตอนนี้เราจะมีสถานะเหมือนกันจริงสิข้าลืมไปอูจือชะงักถ้อยคำก่อนจะหัวเราะขึ้นดูเหมือนว่ายามนี้เขากำลังพูดคุยกับฮังเจียนเทียนผ่านกระแสจิต เช่นนั้นแล้วเฉินเซี่ยงจะเป็นประมุขหนุ่มของขุมกำลังในยามนี้เขาได้นำพาผู้อาวุโสสามคนเดินทางกลับไปยังหมู่บ้านบนเนินเขา เมื่อมาถึงหมู่บ้านบนเนินเขาเฉินเซี่ยงได้มีการหารือต่อกับผู้อาวุโสทั้ง สาม อาวุโสใต้ท่านสมควรครอบครองทักษะบ่มเพาะแห่งนิกายหุบเขานิรันดร์บรรพกาลจำนวนมาก ตัวท่านมีความคุ้นเคยกับบรรดาบรรดาสาวกรบกวนท่านช่วยถ่ายทอดทักษะให้กับเหล่าสาวกตามสภาพการของพวกเขาที่ท่านคิดว่าเหมาะสมต่อการบ่มเพาะ ตัวท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญการกลั่นสร้างหากไม่ขัดข้องอย่างไรข้าขอฝากท่านช่วยปรับแต่งอาวุธและอุปกรณ์สำหรับสาวกด้วยเฉินเซี่ยงกล่าว ไม่มีปัญหาตอนนี้พวกเขากำลังเก็บตัวฝึกฝนอยู่เมื่อเสร็จสิ้นข้าจะเรียกตัวพวกเขาเข้าพบเพื่อเริ่มการชี้แนะพวกเขาใต้ตรงกงพยักหน้า อาวุโสอูท่านรับผิดชอบการสร้างข่ายพลังอำนาจป้องกันสำหรับปกปักหมู่บ้านบนเนินเขาแห่งนี้ หลังจากนั้นจะเป็นงานที่ท่านถนัดนั่นคือการเสี่ยงทายถึงสมุนไพรชั้นสูงว่าอยู่ที่ไหนโดยระบุตำแหน่งและข้อมูลให้กับเฟิงหวูหัวหลางและคนอื่นๆอูจือพยักหน้าเขาจะได้รับเม็ดยามหาเทพผสานกระดูกสามสิบเม็ดต่อหนึ่งปีสำหรับเขาเงื่อนไขนี้ถือเป็นคุณประโยชน์อย่างสูงเนื่องจากเม็ดยามหาเทพผสานกระดูกถือเป็นสิ่งล้ำค่า แล้วข้า หังเจียนเทียนกล่าวถาม ท่านคอยเกาะติดความเคลื่อนไหวของนิกายหุบเขานิรันดร์บรรพกาลคอยดูว่าพวกมันจะเป็นพันธมิตรกับฝ่ายใดบ้างพร้อมกับสืบค้นด้วยว่าพวกมันได้รับสมุนไพรมาจากที่ใดก่อนจะเริ่มท่านจะต้องพูดคุยกับอาวุโสได้ถึงรายละเอียดเพิ่มเติม จากนั้นจึงให้หัวหลางช่วยคัดสรรผู้ที่ชำนาญในแง่มุมนี้มาทำงานร่วมกับท่านเฉินเซี่ยงกล่าวเมื่อถึงเวลาที่เราจะต้องต่อสู้กับนิกายหุบเขานิรันดร์บรรพกาลสิ่งเหล่านี้จะทำให้เรามีความได้เปรียบ อูจือพยักหน้าพลางกล่าวตัวข้าจะช่วยเหลือในด้านนี้ด้วยนิกายดาราสวรรค์ริดันเพิ่งล่มสลายไปพวกมันจะต้องมีการเคลื่อนไหวอย่างแน่นอนเพราะตอนนี้นิกายหุบเขานิรันดร์บรรพกาลกำลังกังวลว่าอาจจะถูกโค่นล้ม นี่เป็นแนวทางของพวกเราก่อนอื่นจะต้องสร้างความมั่นคงของขุมกำลังไปพร้อมๆกับการจับตาดูฝ่ายศัตรูเอาไว้เมื่อถึงเวลาที่กำจัดศัตรูได้พวกเราจะขยับขยายขุมกำลังให้ยิ่งใหญ่เฉินเซี่ยงกล่าวส่วนหน้าที่หลักของข้าจะเป็นการปรุงยา ตราบใดที่พวกเราสนับสนุนเม็ดยาได้อย่างเหมาะสมกับสาวกคุณประโยชน์ที่จะได้รับย่อมถือว่าเต็มประสิทธิภาพ จริงสิท่านอาจารย์ก่อนหน้าหัวหลังบอกว่ามีคนทรยศเขาฝากท่านจัดการชายคนนั้นด้วย จากนั้นให้หัวหลังตีแผ่เรื่องราวต่างๆของนิกายหุบเขานิรันดร์บรรพกาลฝ่ายในให้แพร่สะพัดไปจนเป็นที่รับรู้โดยทั่วกันเฉินเซี่ยงเหลือบมองไปยังใต้ตงกงแล้วจึงกล่าวถามอาวุโสใต้ท่านต้องการประกาศการออกจากตำแหน่งประมุขแห่งนิกายหุบเขานิรันดร์บรรพกาลหรือไม่ ใต้ตงกงกล่าวขึ้นว่าแน่นอนด้วยการตีแผ่เรื่องราวต่างๆของหัวหลางเมื่อข้าประกาศถอนตัวจะส่งผลให้นิกายหุบเขานิรันดร์บรรพกาลระส่ำระสายซึ่งมันจะเป็นเรื่องยากที่พวกมันจะหาตัวประมุขคนใหม่ที่มีความสามารถและแข็งแกร่งได้ ตกลงตามนั้นตอนนี้ข้าขอตัวไปปรุงยาก่อน ท่านอาจารย์เมื่อเถิงหยงและจิงเจ๋อกลับมาโปรดแจ้งไปยังข้าที ในยามนี้เม็ดยาเทพผสานกระดูกระดับกลางและสูงของเฉินเซี่ยงหมดลงเรียบร้อยแล้วในสถานการณ์ปัจจุบันมันค่อนข้างจำเป็นต้องใช้ทว่าเถิงหยงและจิงเจ๋อยังไม่กลับมาดังนั้นเขาจะต้องลงมือคัดลอกสมุนไพรด้วยมุกสารสร้างจากทักษะสังหารชีวิต สาวกจากฝ่ายนอกที่เพิ่งเข้าร่วมล้วนเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับสูงด้วยการที่หยุดบ่มเพาะขั้นกระดูกมาเป็นเวลานานเมื่อได้รับเม็ดยาที่เหมาะสมจะช่วยให้ควบแน่นขั้นกระดูกขึ้นได้รวดเร็วหลังจากสิ้นสุดการเก็บตัวฝึกฝนเหล่าสาวกมักจะไปสอบถามอูจือถึงตำแหน่งของอสูรร้ายเพื่อออกตามล่าอยู่เสมอๆเหล่าสาวกไม่เคยคิดจะอยู่เฉยเพื่อรอรับการสนับสนุนจากเม็ดยาเพียงอย่างเดียว หลังจากการล่าอสูรร้ายได้จะสามารถนำเศษซากไปแลกเปลี่ยนเป็นศิลาเทพหยวนได้อีกทั้งชิ้นส่วนอสูรร้ายระดับสูงยังนิยมใช้เป็นวัสดุในการกลั่นหลอมมีหลายคนที่เพิ่งจะได้ควบแน่นขั้นกระดูกขึ้น จึงจำเป็นต้องหาจิตวิญญาณเทพที่แข็งแกร่งเข้าผสานซึ่งพวกเขาจะสามารถมองหาได้จากอสูรร้ายเหล่านี้ ผ่านมา สองถึงสาม เดือนเฉินเซี่ยงได้ปรุงเม็ดยาผสานกระดูกระดับกลางและสูงเดิมทีเขาตั้งใจว่าจะทดลองปรุงผลเทพผสานกระดูกให้เป็นเม็ดยาแต่ด้วยหลายสิ่งอย่างที่เขาต้องเร่งจัดการทำให้เรื่องผลเทพผสานกระดูกจะต้องเลื่อนออกไปก่อน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ